กราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ชาวพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระบ้านทั่วๆไปนะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่นะครับ สนใจองค์ไหนติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ วันนี้นะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่หนึ่งเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ วัดระฆังนะครับพี่นะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับ สวยๆงามๆเลยนะครับ พี่เนื้อนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ วงแขนลึกนะครับ พี่วงแขนลึกชัดเจนนะครับ พี่นะครับ นี่นะครับ มีเม็ดมวลสารนะครับ เม็ดดำเม็ดแดงนะครับ นี่นะครับ เก่าๆเดิมๆเลยนะครับ พี่ๆนะครับ นี่นะครับ ซุ้มลึกๆเลยนะครับ พี่นะ พิมพ์คมชัดเลยนะครับ นี่นะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ เป็นพิมพ์พระประธานในโบสถ์เลยนะครับ พิมพ์นี้นะครับ นี่นะครับ มีมิตินะครับ องค์พระมีมิตินะครับ นะครับ ด้านหลังเหมือนมีการลงรักมานะครับ พี่นะครับ แบบนี้นะครับ เหมือนมีการลงรักมาเก่าๆเลยนะครับ พี่นะครับ นี่นะครับ สนใจนะครับ ดูด้านข้างนะครับ พี่นะครับ ด้านข้างเป็นแบบนี้นะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ องค์นี้นะครับ เปิดราคาที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ พี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ ต่อมารายการที่สองนะครับ รายการที่สองเป็นพระสมเด็จพิมพ์อกคุดเสียนบาทนะครับ พี่นะครับ องค์นี้เป็นออกวัดบางขุนพรหมนะครับ มีรอยบิ่นด้านบนมุมขวานะครับ นี่ครับ มีรอยบิ่นด้านบนมุมขวานะครับ แต่เนื้อหาพระนะครับ ดูง่ายชัดเจนนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ วัดบางขุนพรหมนะครับ นี่นะครับ เป็นพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมนะครับ มีคาบกุแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ นะครับ ด้านข้างเหมือนเป็นเหมือนเป็นรอย เนี่ย เป็นเหมือนน้ำมันหรืออะไรสักอย่างนะพี่เนี่ย อยู่ตรงเนี้ยนะ เก่าๆเลยนะครับ พี่นะ เก่าๆเลยนะครับ นะครับ เก่าๆเดิมๆเลยนะครับ องค์นี้นะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ องค์นี้นะครับ ตั้งปิดไว้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ พี่นะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ สมเด็จวัดบางขุนพรหมนะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อโตพรหมรังสีนะครับ ออกวัดเกตชัยโยนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับ นี่นะครับ เก่าๆเลยนะครับ เป็นพิมพ์หกชั้นนะครับพี่นะเป็นพิมพ์หกชั้นนะครับ หกหรืออะไรนะห้าชั้นนะพี่นะสอง สี่ห้า เป็นพิมพ์ห้าชั้นนะพี่นะสมเด็จ วัดเกตชัยโยพิมพ์ห้าชั้นนะครับ นะครับเก่าๆเลยนะครับองค์นี้นะครับสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะครับพี่ นะครับสภาพสวยสมบูรณ์นะครับด้านหลังเป็นรอยนิ้วมือแบบนี้นะครับ นะครับเก่าๆเลยนะพี่นะ นี่ครับองค์นี้นะครับขอตั้งปิดไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ สมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับ ต่อมานะครับต่อมาองค์นี้นะครับเป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับ เป็น พิมพ์ เขาเรียกว่าพิมพ์นิยมนะพี่นะเป็นพิมพ์นิยมสุดเลยนะครับ นะครับถ้าเป็นวัดระฆังก็ต้องเป็นพิมพ์ใหญ่เลยนะครับอันนี้เป็นวัด เกตชัยโยสภาพใช้นะครับพี่นะ นี่นะครับสภาพใช้นะครับดูง่ายๆเลยนะครับนี่มีการแตกลายงานนะครับ นะครับพระองค์นี้นะครับเป็นการใช้มาศึกเก่าโบราณเลยนะครับพี่นะ เป็นการใช้มาแบบศึกเก่าโบราณเลยนะครับ พระมีการลงแลกมานะครับพี่นะมีการลงแลกเคลือบผิวพระมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับพระมีการเคลือบแลกมานะครับ องค์นี้นะครับเป็นพระแท้ดูง่ายเลยนะครับพี่นะครับเป็นพระแท้ดูง่ายเลยนะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับพี่นะนี่นะครับมีมิตินะครับพี่ดูในเส้นเนี่ย มีความคมชัดลึกเลยนะครับนะตามฐานนะครับนะ นี่นะครับ เนื้อเก่านะครับเม็ดมวลสารนะครับมีให้เห็นเลยนะครับ องค์นี้ตั้งปิดไว้ที่ สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทนะครับสนใจติดต่อเข้ามานะครับ ต่อมานะครับมาชมพระสมเด็จองค์นี้นะครับ องค์นี้ไม่ทราบที่นะพี่นะแต่เก่ามากเลยนะพี่ นะเป็นพระสมเด็จเก่าพิมพ์ดีมากเลยนะครับองค์นี้นะ นะครับพิมพ์ทรงสวยงามนะครับเก่าๆเลยนะครับพี่ นะครับเก่าๆเลยนะครับองค์นี้นะครับขอ หนึ่งพัน บาทนะครับองค์นี้นะ ขอตั้งปิดไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อมาชมนะครับองค์นี้นะครับมาพร้อมตลับเลยนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะครับพิมพ์คะแนนนะครับพิมพ์คะแนนลงรักปิดทองมาด้วยนะครับ แบบโบราณเลยนะครับพี่ นะครับเป็นพระสมเด็จ นะครับผมเด็จคะแนนนะครับเป็นพระสมเด็จคะแนนวัด เกตชัยโยนะครับเป็นวัดเกตชัยโยเก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับองค์นี้ตั้งปิดไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับพี่ นะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับสนใจโทรมาได้เลยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ต่อมานะครับพี่ต่อมานะครับ ต่อมาชมองค์นี้นะครับองค์นี้เป็นพระผงนะครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับเป็นเนื้อผงใบลานนะครับ เป็นพิมพ์คล้ายๆพิมพ์นางพญานะครับพี่นะเป็นคล้ายๆพิมพ์นางพญานะครับ เก่าๆนะครับเป็นพระผง คุกลักนะครับ นี่นะครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับปลุกเสกนะครับ องค์นี้นะครับตั้งปิดไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับนี่นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับรวมจัดส่งนะครับ ต่อมานะครับต่อมานะครับรายการนี้นะครับ เป็นพระ ปางเหมือนปางเปิดโลกนะครับพี่นะปางเปิดโลก เขาเรียกพระปางเปิดโลกปิลันนะครับพี่นะ นี่นะครับ มีคราบความเก่ามีคราบกุคราบไขขึ้นแบบนี้นะครับ นี่นะครับเส้นซุ้มเส้นยันนะครับคมชัดนะครับตัวอักขระอักษรนะครับ นี่นะครับเก่าๆเดิมๆเลยนะครับองค์นี้นะครับ สวยๆเลยนะครับพี่ นะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับองค์นี้นะครับ สนใจทักโทรมาได้เลยนะครับตั้งปิดไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ นี่นะครับเก่าๆสวยๆเลยนะครับองค์นี้นะครับสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ ต่อมานะครับแถวสองนะครับมาชมพระปิดตากันบ้างนะครับองค์นี้เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อตะกั่วเก่านะครับพี่ นี่นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วเก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับตะกั่วเก่าๆเลยนะครับนี่นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตะกั่วเก่าๆขึ้นเป็นเกล็ดแบบนี้เลยนะครับพี่นะครับ นี่นะครับเก่าๆเลยนะครับองค์นี้น่าจะเป็นของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับพี่นะ พิมพ์ครึ่งซีกนะครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังพิมพ์ครึ่งซีกนะครับ เขาเรียกว่าพระปิดตาณหัวเข่านะพี่นะแบบนี้นะครับ นี่นะครับองค์นี้ตั้งปิดไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้นะครับเป็นพระ ปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับพี่นะครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับ นี่นะครับเก่าๆเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับเป็นพระปิดตานะครับเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับ มีรอยจานแบบนี้นะครับ นี่นะครับเก่าๆสวยๆแบบนี้นะครับตั้งปิดไว้ที่ หนึ่งพัน ห้าร้อย บาทนะครับ ต่อมานะครับชม พระ นางกวักนะครับเป็นเนื้อสำริดหล่อเก่าโบราณนะครับ เป็นพระนางกวักสำริดหล่อเก่าโบราณนะครับ นี่นะครับสวยๆงามๆเลยนะครับ วันนี้นะครับนี่ครับเดิมๆนะครับ มีคราบเบ้านะครับ ตามซอกนะครับ เป็นเนื้อสำริดเก่าโบราณเลยนะครับ องค์นี้นะครับไม่ทราบเกจินะครับ ไม่ทราบนะครับ แต่เป็นยุคเก่าโบราณนะครับ เป็นเนื้อสำริดโบราณนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ ตั้งปิดไปที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดทองนะครับ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดทองนะครับ นี่นะครับ เก่าๆสวยๆเนื้อสำริดนะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อสำริดหลวงพ่อทับวัดทองนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ยังส่งได้อยู่นะครับพี่นะ ยังส่งได้อยู่นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการจัดส่งนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ นี่นะครับ สนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ องค์นี้นะครับ ตั้งปิดไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมานะครับ มาชมพระผงนะครับ พระผงโรยแร่ตะไบนะครับ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ เป็นพระปิดตาจัมโบ้หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นผงโรยแร่ตะไบนะครับพี่นะครับ นี่นะครับ มีความเก่าคาบไขนะครับ คาบความเก่านะครับ แบบนี้นะครับ ขึ้นนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นพระปิดตาโลปีศูนย์แปดนะครับ นะครับ เป็นพระปิดตาปีศูนย์แปดนะครับ สองพันห้าร้อยแปดนะครับ นี่ครับ ยันชัดเจนนะครับ นี่นะครับ ตัวน้อง อ่า เป็นยันอักขระนะครับ นี่นะ ด้านบนนะครับ กดพิมพ์ได้ชัดเจนเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นพระปิดตาโรยหลบผงแร่ตะไบนะครับ ปีศูนย์แปด หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับพี่นะครับ ตั้งปิดไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ต่อมานะครับ มาชมองค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อผงแร่นะครับ องค์นี้เป็นผงเหลืองๆหน่อยนะครับ แต่โรยแร่เหมือนกันนะครับ องค์นู้นจะเป็นผงเทาๆนะครับ นี่นะครับ ผงเหลืองเนื้อเหลืองนะครับพี่นะครับ องค์นี้นะครับ สภาพสวยเก่าเก็บเลยนะครับ เก่าๆเดิมๆนะครับ องค์นี้นะครับ นี่นะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ เป็น พระปิดตาปีศูนย์แปดนะครับ พิมพ์จัมโบ้หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ต่อมานะครับ มาชมพระหนุมานนะครับ เนื้อ หล่อโบราณนะครับ เป็นหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับเป็นหนุมานนะครับ หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะครับ เป็นหล่อโบราณเก่าๆนะครับ ดีๆเลยนะครับ องค์นี้นะครับ นี่นะครับ เป็นพระหล่อโบราณพิมพ์หนุมานนะครับ หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะครับ สนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะครับ พี่องค์นี้นะครับ องค์นี้ตั้งปิดไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะครับ เป็นเกจิดัง นะครับ จัดสร้างและปลุกเสกรุ่นนี้นะครับ นะครับ สมควรแก่ ราคาบูชาเลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ พี่นะ ไม่ถูกไม่แพงเกินไปนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมานะครับ มาชมพระปิดตายอดนิยมนะครับ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ เป็นพระปิดตายอดนิยมเนื้อผงคุกลักนะครับ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ องค์นี้นะครับได้มา เดิมๆบ้านๆเลยนะครับ นี่นะครับ เนื้อผงคุกรักนะครับ เก่าๆเลยนะครับ พี่พี เอฟ ซี นะครับ สนใจโทรมาเลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ หลวงพ่อ ไข่นะครับ หลวงปู่ไข่นะครับ วัดเชิงเลนนะครับ องค์นี้ตั้งปิดไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ หลวงปู่ไข่นะครับ ต่อมาชมมีดนะครับ มีด ด้ามกับฝักนะครับ เป็นกระดูกช้างนะครับ เป็นของ หลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับพี่ นี่นะครับ ใบมีดนะครับ มีความเก่านะครับ แต่เจ้าของน่าจะฝนเรื่อยเลยนะครับ นี่ครับ เส้นสายลายยันคมๆนะครับ การแกะคมๆเลยนะครับ นี่นะครับ เส้นสายลายยันเก่าๆคมๆเลยนะครับ นะเป็นมีดหมอนะครับ ด้ามกระดูกกับฝักกระดูกนะครับ กระดูกช้างนะครับพี่ นะครับ นี่นะครับ ตามจริงนะครับ คนส่วนใหญ่จะนิยมเล่นด้ามด้ามงาฝักงานะครับ แต่ผมจะบอกเลยว่า กระดูกช้างหายากกว่างาอีกนะครับพี่นะครับ นะครับ หายากกว่างานะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้นะครับ รายการนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ นี่นะครับ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกรุ่นแรกนะครับ นี่นะครับ เก่าๆเดิมๆเลยนะครับเก่าๆเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับเก่าๆเดิมๆนะครับพี่ดูด้านข้างนะครับเป็นการหล่อโบราณเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับเก่าๆเดิมๆเลยนะครับ องค์นี้ตั้งปิดไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะครับ ต่อมานะครับต่อมานะครับมาชมหลวงปู่ทวดนะครับพี่หลวงปู่ทวด นะครับสภาพผิวผ่านการใช้มาพอสมควรนะครับ นี่ครับเก่าๆเดิมๆเลยนะครับพี่นะเก่าๆเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับเก่าๆเดิมๆนะครับสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ นี่นะครับเดิมๆแบบนี้นะครับตั้งปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพี่องค์นี้นะครับหลวง ปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อมาชมหลวงปู่ทวดองค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดแปะทองด้านหน้ามานะครับเก่าๆเลยนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดปีเก้าเจ็ดนะครับ นี่นะครับเป็นหลวงปู่ทวดปีเก้าเจ็ดนะครับมีความเก่าความเดิมนะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับความเก่าความเดิมนะครับแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ นี่นะครับเก่าๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆ เอฟ ซี นะ นี่นะครับเป็นโรยผงแร่นะครับนี่นะครับ ตรงนี้ตั้งปิดไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ สนใจต่อรองได้นะครับ ต่อมาชมพระเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับ พิมพ์ปางซ่อนหานะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ปางซ่อนหานะครับหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับ พี่ดูเนื้อดูผิวนะครับผิวพรรณวันณะโลหะเก่าๆเลยนะครับ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับพี่เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ นี่ครับสวยๆงามๆนะครับเก่าๆแบบนี้นะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับพี่นะสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ องค์นี้ตั้งปิดไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อมาชมพระกิ่งเก่านะครับพี่นะเป็นพระหล่อโบราณกิ่งเก่านะครับ นี่นะครับเป็นพระหล่อโบราณกิ่งเก่าเลยนะครับพี่ นี่นะครับสวยมากๆเลยนะครับองค์นี้นะ นี่นะครับ สภาพสวยมากๆเลยนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ กิ่งเก่าโบราณนะครับ แบบนี้นะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับพี่ นะครับ นี่นะครับ ด้านล่างนะครับมี การตอกโค้ดแล้วก็มีการจานยันนะครับ อุดกิ่งแบบนี้นะครับ นี่นะครับ องค์นี้ตั้งปิดที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ต่อมานะครับ มาชมนะครับ องค์นี้นะครับ เป็น เหรียญ โอภาสโอภาสีนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะครับพี่ นะครับ เป็นบล็อกนิยมมีราวบันไดนะครับ เป็นเหรียญเก่าหลวงพ่อโอภาสีนะครับ เรียกเส้นแตกคมๆเลยนะครับพี่ นะครับ นี่นะครับ เก่าๆเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับ โอภาสีนะครับ นี่นะครับ นะครับ เป็นเหรียญปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ บล็อกนิยมมีราวบันไดนะครับ นี่นะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาชมเหรียญรุ่นแรกนะครับ พระอาจารย์ชอบนะครับ นี่นะครับ ปีหนึ่งอะไรเนี่ย ปีหนึ่งแปดหรือปีหนึ่งสี่นะครับ นี่นะครับ ดูรัศมีการปั๊มนะครับพี่นะ นี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ชอบเนื้ออัลปาก้ารุ่นแรกนะครับพี่ นี่นะครับ เก่าๆเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับ เหรียญหลวงปู่ชอบรุ่นแรกนะครับ เก่าๆเดิมๆนะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับ เหรียญหลวงปู่ชอบรุ่นแรกนะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ตรงนี้ตั้งปิดไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมานะครับ ได้ถุงเดิมๆแบบนี้มาจากวัดเลยนะครับ นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนปีสองศูนย์นะครับ นะครับ เป็นเนื้อเงินนะพี่นะ นะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ ผมดูเป็นเนื้อเงินนะครับพี่ นะครับ เนี่ยนะครับ ผมดูเป็นเนื้อเงินนะครับ นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังปีสองศูนย์นะครับ นี่นะครับ ผมดูเป็นเนื้อเงินนะครับพี่ นี่นะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ เปิดแบ่งปันที่ หนึ่งพัน สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมารายการนี้นะครับ เป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่นะครับเนื้อกระไหลทองสวยแชมป์เลยนะครับพี่ นี่นะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับองค์นี้นะครับ เป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับปีหนึ่งห้านะครับ เนื้อกระไหลทองนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญขวัญถุงสวยๆเลยนะครับ องค์นี้ตั้งปิดไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อมานะครับ รายการนี้นะครับเป็นเหรียญเจริญพรหลวงปู่ทิมนะครับเป็นเหรียญเจริญพรบนนะครับ นะครับสวยงามนะครับ นี่นะครับเก่าๆเดิมๆเลยนะครับ เห็นหลวงปู่ทิมนะครับนี่นะครับมีเส้นแตกคมๆเลยนะครับ มีโค้ดเลขเก้ามีโค้ดทอทหาร นะครับเก่าๆเดิมๆนะครับองค์นี้นะครับ พระน่าจะ เอ๊ะเหมือนทำกระไหลมานะครับพี่นะครับ พระเหมือนน่าจะทำกระไหลมานะครับนี่นะครับ นะครับสวยงามนะครับพี่สวยงามนะครับสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ นี่นะครับองค์นี้ตั้งปิดไปที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ องค์นี้นะครับ ต่อมานะครับ <coughs> ต่อมานะครับองค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับบล็อกหูขีดนะครับ เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับพี่บล็อกหูขีดนะครับพี่ไม่ใช่บล็อกหูปิงนะครับ องค์นี้เป็นบล็อกหูขีดนะครับพี่บล็อกหูขีดนะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับเก่าๆเลยนะครับพี่นะครับ นี่นะครับเก่าๆเดิมๆนะครับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับวัด โคสิตารามนะครับเนื้อทองฝาบาทบล็อกหูขีดนะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับองค์นี้ตั้งปิดไว้ที่ สองพัน บาทนะครับ ต่อมานะครับรายการนี้นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเคนนะครับพี่นะเหรียญหลวงพ่อเคนนะครับ ด้านหลังแบบนี้นะครับมีการจานยันรอบเหรียญพลาสติกนี้เลยนะครับพี่นะ นี่นะครับณ เนี่ยมีตัวณหรือเปล่านะพี่นะครับ เป็นเหรียญกระไหลทองสวยแชมป์เลยนะครับ หลวงพ่อเคนหลวงปู่เคนนะครับพี่นะ วัดเขาอีโต้นะครับพี่ แบบนี้นะครับ นี่มีรอยจานตัวยันด้วยนะครับ รอบเหรียญเลยนะครับพี่รอบเหรียญเลยนะครับพี่ดูนี่นะครับต้นตะแคงดูนะครับ นี่นะครับจานยันนะครับ นี่นะครับลูกศิษย์น่าจะไปเลี่ยมมานะครับแล้วก็ไปให้หลวงปู่จานให้นะครับ นะครับสวยมากเลยนะครับองค์นี้ตั้งปิดไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ อ่า วันนี้นะครับก็มีพระเครื่องนะครับมาแบ่งปันพี่พี เอฟ ซี นะครับประมาณนี้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจพระองค์ไหนนะครับ สามารถโทรมา อาสอบถามได้นะครับ วันนี้ต้องขอตัวนะครับกราบลาพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ